เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
เอาละครับ เราก็จะมาดูนะครับว่าคำถามแบบฝึกหัดท้ายหน่วยที่สองหน้า สี่สิบห้า ข้อที่หก ซึ่งเขาถามว่าถ้ามีโซเดียมไนเตรต เก้าสิบเอ็ด กรัม และน้ำ สี่ร้อย ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ย จะสามารถเตรียมสารละลายโซเดียมไนเตรตเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ด โดยมวลต่อปริมาตรจำนวน สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรได้หรือไม่อย่างไรครับผม ซึ่งข้อนี้นะครับเราจะทำการคิดด้วยการดูก่อนนะครับว่าโซเดียมไนเตรตเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ด โดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยต้องใช้โซเดียมไนเตรตเท่าไหร่ เพราะเรารู้แล้วว่าจะต้องใช้น้ำจำนวน สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะให้นี่เลยปริมาณของโซเดียมไนเตรตนั้นเป็น x กรัมครับผม ก็จะได้ว่าร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรก็คือเท่ากับมวลของตัวถูกละลายหรือก็คือโซเดียมไนเตรตซึ่งมีหน่วยเป็นกรัมส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย ซึ่งก็คือน้ำซึ่งมีหน่วยเป็นลูกบาศก์เซนติเมตรครับ เราก็จะได้ว่าร้อยละที่เขาให้มาคือ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมครับ ก็เอา ยี่สิบเจ็ด แทนค่าลงไป มวลของโซเดียมไนเตรตซึ่งเรายังไม่รู้เราก็เลยให้เป็น x ใช่ไหมครับ เป็น x กรัม ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย ซึ่งก็คือเป็นน้ำ สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะหาค่า x ได้เราก็ต้องทำการคูณ สามร้อยห้าสิบ ไปทั้งสมการขวาและซ้ายครับ เพื่อให้ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยไปตัดกับ สามร้อยห้าสิบ ตัวนี้ การคูณเข้าไปทั้งซ้ายขวาของสมการจะทำให้ค่านั้นยังคงเท่ากันอยู่ครับ ซึ่ง สามร้อยห้าสิบ คูณกับ ยี่สิบเจ็ด ก็ลองคูณดูนะครับ สามร้อยห้าสิบ คูณ ยี่สิบเจ็ด ก็ สามร้อยห้าสิบ คูณ เจ็ด ได้เท่าไหร่ครับผม ห้าเจ็ด เป็น สามสิบห้า ครับ ห้าเจ็ด เป็น สามสิบห้า ทดทำไป สามเจ็ด ยี่สิบเอ็ด ก็กลายเป็น ยี่สิบสี่ ครับผม แล้วทีนี้ก็ใส่ศูนย์ไว้ก่อนครับ แล้วก็มีศูนย์อยู่ตรงนี้ ห้าสอง เป็น สิบ ครับ ทด หนึ่ง สามสอง เป็น หก ก็เป็น เจ็ด บวกกันก็จะได้ ศูนย์ ห้า สี่ เก้า ก็คือ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับผม น้องๆลองคูณเช็คดูนะครับ ว่าพี่เนี่ยทำการคูณถูกไหม ก็คือจะได้เป็น เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ ครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้ x เนี่ยเป็น ฉะนั้นก็จะได้ อ๋อ ขอโทษด้วยครับ ในสูตรเดี๋ยวจะต้องทำการคูณร้อยเข้าไปด้วยครับ เพราะว่าเป็นร้อยละ ก็ต้องทำการคูณร้อยเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ x คูณกับร้อยครับ ซึ่งการที่เราคูณร้อยเนี่ย เราก็ต้องทำการ หารร้อยเนี่ยคูณ เพราะว่ามันเป็นร้อยละนะครับผมตามสูตรครับ เราก็ต้องหารร้อยทั้งสองข้างครับ หารร้อยทั้งสองข้าง ซึ่งเราก็จะได้ x เนี่ยเท่ากับ เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ หารร้อย ก็คือจะได้ออกมาเป็น เก้าจุดสี่ห้า ครับผม อ๋อ ขอโทษครับ เป็น เก้าสิบสี่จุดห้า กรัมครับ เป็น เก้าสิบสี่จุดห้า กรัมนะครับ ซึ่งน้องๆจะเห็นว่าโซเดียมไนเตรตที่เรามีเนี่ยมีอยู่เพียงแค่ เก้าสิบเอ็ด กรัมเท่านั้น แต่ว่าเราต้องใช้โซเดียมไนเตรตถึง เก้าสิบสี่จุดห้า กรัม ดังนั้นการเตรียมสารละลายโซเดียมไนเตรตเข้มข้นร้อยละ ยี่สิบเจ็ด โดยมวลต่อปริมาตรเนี่ยจำนวน สามร้อยห้าสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตรนั้นไม่สามารถเป็นไปได้ครับผม เพราะว่าเรามีโซเดียมไนเตรตที่ไม่เพียงพอนะครับ ก็คือตอบข้ององูครับผม ตอบงองู ซึ่งวิธีการในการคิดก็ตามนี้เลยนะครับ โดยเราต้องคิดก่อนว่า ร้อยคิดโดยใช้สมการ โดยที่เราไม่รู้ว่าโซเดียมไนเตรตที่เข้มข้นร้อยละยี่สิบเจ็ดเนี่ยเราต้องใช้เท่าไหร่ เราก็เลยให้เป็น x กรัมครับ แล้วเราก็เข้าสูตรที่ว่าร้อยละโดยมวลต่อปริมาตรก็คือมวลของตัวถูกละลาย ก็คือมวลของโซเดียมไนเตรต ส่วนด้วยปริมาตรของสารละลาย ก็คือปริมาตรของน้ำ คูณกับร้อย เพราะว่าเป็นร้อยละนะครับ เราก็จะได้ออกมาเป็น ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ก็คือร้อยละที่เขาให้มาเท่ากับ x ส่วนด้วย สามร้อยห้าสิบ ก็คือปริมาตรของน้ำที่เขาบอกว่าใช้นะครับ แล้วก็คูณกับร้อยครับ เราก็ทำการคูณ สามร้อยห้าสิบ เข้าไปทั้งสองข้าง เพื่อตัด สามร้อยห้าสิบ ตรงนี้ เราก็จะได้มาเป็น เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากับ x คูณกับร้อย เราก็ทำการหารร้อยทั้งสองข้างเพื่อให้เหลือ x อย่างเดียว เราจะได้ว่า เก้าพันสี่ร้อยห้าสิบ หารร้อยเนี่ยก็จะได้เป็น เก้าสิบสี่จุดห้าศูนย์ ครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า x ของเราหรือโซเดียมไนเตรตที่ต้องใช้เนี่ยคือ เก้าสิบสี่จุดห้า กรัม ซึ่งมันมากกว่าปริมาณโซเดียมไนเตรตที่เรามีครับ ดังนั้นเราจึงไม่สามารถเตรียมสารละลายนี้ได้ เพราะว่าโซเดียมไนเตรตไม่พอตอบข้ององูครับผม ก็เป็นไปตามนี้เลยครับ มีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ไม่มีอะไรจะสุขเท่า เราพกความรู้ไปดูได้ทุกที่นะคะ